สวัสดียามเช้าค่ะ วันนี้เรามาดูดอกอะไรกันเอ่ย ดอกดาวล้อมเดือนหรือยิมโน ถุงทองนะคะ โอ้โห ต้นนี้บาน9ดอกเลย แมลงเต็มเลยนะคะ อันนี้เวลาประมาณก่อน7 โมงนะคะ ดอกดาวล้อมเดือนนี้ หรือถุงทองนี้จะบานก่อน 10 โมงเช้านะคะ หลังจากนั้นก็จะเริ่มเหี่ยวลงนะคะ โอ้โห แมลงผึ้งมั้ง ตอมแบบกินน้ำหวานกันสนุกสนานเลย โอ้โห ให้ชมทีละดอกแบบใกล้ๆเลยนะคะ สวยงามไหมคะ ให้เห็นแมลงเลย ต้นต่อมา ต้นแรกมี 9 ดอกนะคะ จะบานช่วงเช้าถึงประมาณ 10 โมง หลังจากนั้นจะเหี่ยวนะคะ แล้วก็จบเลย แต่ละดอกก็จะหมดอายุเหี่ยวลงนะคะ จะบานเพียงครั้งเดียวนะคะ ต้นที่2 ต่อไปต้นที่3นะคะ มี3ดอก มีผึ้งด้วย ให้เห็นใกล้ๆเลย ผึ้งมากินเกสรนะคะ ต้นที่4มี1ดอกนะคะ เกสรตัวเมียนะคะที่ยื่นออกมา ส่วนผงนี้เกสรตัวผู้นะคะ อันนี้ ดาวล้อมเดือนหรือถุงทอง ดอกใหญ่มาก นี้ต้นที่5นะคะ บานดอกเดียว ดูความใหญ่ของมือนะคะ นี่ วัดให้ดู นี่นะคะ นี้ปลายนิ้ว อันนี้ดอกนะคะ ใหญ่ไหมคะ ใช้มือวัดเนี่ย ต้นที่7นะคะ มีผึ้ง1ตัว มาแอบดูมันกัน อ่ะ 2ตัว มากินเกสรดอกไม้ ต้นถุงทองนี้ปลูกง่ายนะคะ เป็นเหมือนแคคตัสที่ปลูกง่ายที่สุด ใครปลูกแคคตัสแล้วตายก็ปลูกพันธุ์นี้นะคะ มันจะโตไปเรื่อยๆ ไม่ต้องสนใจมาก รดน้ำอาทิตย์ละหนก็พอนะคะ ให้มันโตเต็มกระถางเลย แล้วมันก็จะออกดอกเองนะคะ ส่วนอันนี้ดอกตูมนะคะ อีกหลายวันกว่าจะบานเนี่ยดอกตูม นี่นะคะ 3 4 5 6 กระถางนะคะ 6 กระถาง บานพร้อมกันหมดเลย ชื่นใจไหมคะ ขอจบคลิปชมดอกดาวล้อมเดือน หรือดอกถุงทอง แต่เพียงเท่านี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ